ครับก่อนสิบุกป่าก็ต้อง ใส่ผายดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายภูผาพังโบวี่ครับ สวัสดีครับผมกวตะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาทำอะไรเนาะครับเนาะ
ไปย้ายช้างครับ
ใหญ่เป็นใหญ่สร้างนะครับเนาะ
ครับผม
เป็นใหญ่สร้างขอเว่าภาษาอีสานนะครับเด้อคลิปนี้ครับผม
บรรยากาศฝนตกครับ
รายการมื้อนี้ก็ ฝนตกครับพี่น้องไปบ่ได้ครับผม ไปบ่ได้ว่าบ่สามารถ เดินได้ครับผม ก็เลย เฮาก็เลยต้องมาย้ายสร้างครับ ย้าย ภาษาไทยเฮาก็ว่า เลื่อนไปเลื่อนช้าง ครับ สร้างก็อยู่น้ำปลาอย่างครับผมไปครับคนตะ ตามไปกันครับ คนตะสิใหญ่พัง สมโอไปทางไหน ถ้าเบิ่งกันครับพี่น้อง กล้องก็อาจจะดิ้นแน่นะครับเด้อ ปลายังน้อยครับนี่ปลาสายหัวครับนี่ อยู่ในป่านะครับผมสองเชือกนะครับ ครับก่อนสิบุกป่าก็ต้อง ใส่ผายดีครับพี่น้อง อยู่ไหนน้อยเนาะ ครับ โอ้โหกินใบไผ่อยู่นี่เอง พี่สมโอ จะย้ายไหมครับนี่หรือว่าย้ายเยอะอยู่ยังไงครับ ย้ายขยับเข้าไปอีกก็ได้ครับ เพราะว่าจะได้กินเยอะๆครับ อร่อยไหมครับ พี่สมโอ นี่ครับ กวนตะต้องไปเช็คหลักก่อนครับผมอันดับแรกครับ ต้องไปดูหลักครับ ครับเป็นสร้างที่ใหญ่แห้งครับผม4 ตัน 3แม่นบ่ครับกวนตะ4 ตัน 3ครับพี่น้องโอ้ หนักแห้งครับผม4 ตัน 3 ดูแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับผม อ้วน ใหญ่หนาทึบครับ เป็นช้างที่ นิสัยดีอีกเชือกหนึ่งนะครับผม สมโบ เจอภูผาไหมเมื่อคืนน่ะ ได้ไปถึงกันไหม คนตาจะย้ายไปทางไหนเนาะเนาะ ครับ เป็นป่าไม้ของธรรมชาตินะครับผมหมู่บ้านเขาก็บอกให้ ผูกเลยผูกเลยไม่ต้องกลัวเขาบอก ให้กินให้หมดไปเลยเขาบอก ส้มโอนี่เป็นช้างที่ฉลาดนะครับผม อ๋อโดนหัวนะ นี่นี่ นี่นี่ สุดยอดเลยครับผม นี่ <laughs> ดูท่าอะไรของเขาครับผม ดูสิครับ ดู ดมหาอะไรครับผม ดมหาอะไรข้าวเหนียวเหรอโอ้วันนี้ไม่ได้เดินไม่มีข้าวเหนียวให้กินหรอกครับส้มโอ นี่ <laughs> ดูสิครับดูสิครับ นี่ตอนนี้ฝนก็เริ่ม รินมาอีกแล้วครับ เหมือนช้างป่าเลยเนาะครับนี่ FC ครับผมพี่ๆ FC หญ้าเยอะมากครับ ครับโคตะกำลังเรียกนะครับ เป็นช้างที่ เรียกยากเหมือนกันนะนี่ของยูซุปนี่ ดูครับ ควรเรียกก็ทำหน้าตาเฉยเลย วันที่10นะครับผมภูผากับ พี่ส้มโอก็จะได้ แยก ทางกันนะครับผมไปคนละทิศละทางครับพี่ส้มโอนี่จะมาแห่งานอยู่ที่หนองบัวลำพูครับผม อำเภอสุวรรณคูหาครับแต่ภูผานี่จะไปบุรีรัมย์นะครับผมอำเภอลำปลายมาศครับผม บ้านหนองโดนนะครับผม FC ท่านใดนะครับผม บ้านใกล้เรือนเคียงครับผมอยากจะไปชมขบวนของการแห่ บุญพาเหรดนะครับผมสวยๆงามๆนะครับผมก็ ยินดีนะครับผม คนด้วนยินดีนะครับผม พี่สมโอก็ยินดีนะครับผมพี่สมโอก็ ทีมงานวัฒนธรรมก็ได้มา สวนหานี่9เชือกนะครับผม9เชือก ส่วนไปบุรีรัมย์นี่ก็ประมาณ9เหมือนกันครับ9เหมือนกันครับผมก็จะมี นำทีมโดยก็พระเอกใหญ่ของเราครับผมพลายหนุ่มเสกนะครับผมพลายหนุ่มเสกและ พลายโอเลครับผมพลายโอเลแล้วก็ พลายนำโชคครับ ลูกชายของโอเลนะครับผม พลายนำโชคแล้วก็ ผู้ใส่ พังป้าแก้วครับผมของน้องนำโชคนะครับผม แล้วก็คำหมื่นครับผมสีดอขุนเงินนะครับผม และพลายภูผาของเรานะครับผม จะได้ไปด้วยกันครับผม ดูสิครับขวนตะเรียก ยังยืน เฉยเลยครับผมไปทีละนิดครับ ไปย่างไปสม ป่าไม้ครับผมเป็นป่าไม้ที่ ธรรมชาตินะครับผม ป่าไม้ธรรมชาตินะครับ เราผูกกินกอไผ่นะครับผม เป็นไผ่ป่านะครับ ไผ่ป่า กอไหลกอไผ่นะครับผม จะคนละแบบนะครับผม ดูสิครับ ขวัญตาเรียกยังไม่หันกลับเลยนะครับผม ไปเลยครับ มันช้างหรือรถถังครับนี่ <laughs> ช้างหรือรถถังครับ แม่สั่งว่าแม่รถถังนี่เนาะครับนี่ เบิ้งครับพี่น้องขาหลังขาสั่นหมดแล้วครับผม หมดตัดเราก็ต้องตามไปเหมือนกันครับ ครับ ปลุกนะครับผม ชอบนะครับผมถ้าเขาอยู่ในป่าแบบนี้นะครับผม จะชอบมากนะครับผม นี่ครับกินกอไผ่แบบนี้ครับ กอบงกอไหลนะครับผม
เล่นอะไรผมของเกี่ยว
ผูกนะครับคนตัดจะผูกแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝาก ไว้ด้วยอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องพายภูผาพังโบวี่ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผม กด Subscribe ครับผมกดกระดิ่งนะครับผมแจ้งเตือนครับ ให้กับคนอ้วนด้วยนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ